กับคารวะพระอาจารย์หัวหน้าศูนย์ที่มีพรรษาการแก่กว่ากระผม สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้คือการประชุมกลุ่มประจำวัน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการฝึกอบรมธรรมทายาทดังนี้คือ หนึ่ง ฝึกให้คิดเป็นคิดได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง สอง ฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สาม ฝึกแสดงความคิดเห็นของตนเองและฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สี่ ฝึกการทำงานเป็นทีม มีวิธีการฝึก และรายละเอียดดังนี้คือ หนึ่ง แบ่งกลุ่มย่อยๆออกเป็นกลุ่มละสิบรูป สอง แบ่งหน้าที่กันในกลุ่มเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง ผู้นำการประชุมกลุ่มหนึ่งรูป สอง เลขากลุ่มหนึ่งรูป สาม ผู้แสดงความคิดเห็นแปดรูป รวมกันทั้งหมดเป็นสิบรูป โดยผู้นำการประชุมกลุ่มมีหน้าที่ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ควบคุมการประชุมให้อยู่ในกรอบของเวลาที่กำหนด คือโดยประมาณ สามสิบ นาที สอง ดำเนินการประชุมให้อยู่ในหัวข้อที่กำหนด สาม วินิจฉัยและสรุปการประชุม ประการที่สอง เลขากลุ่มมีหน้าที่ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง จดบันทึกผลการประชุม สอง สนับสนุนผู้นำการประชุมในการสรุปประเด็นในแต่ละหัวข้อ สาม ผู้แสดงความคิดเห็นมีหน้าที่สามประการคือ หนึ่ง ช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆที่กำหนดขึ้น สอง แสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำและท่าทีที่สุภาพ สาม เปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ แม้มีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ตาม สิ่งที่ควรทำในการแบ่งหน้าที่เป็นประจำก็คือการผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้นำประชุมทุกๆวัน เมื่อแบ่งหน้าที่กันอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วในแต่ละครั้ง สิ่งที่ควรทำต่อไปในขั้นตอนที่สามก็คือ ดำเนินการประชุมให้ได้ตรงตามประเด็น และสรุปเนื้อหาให้ครบตามเวลาที่กำหนด โดยมีหัวข้อในการประชุม ห้า ประการคือ หนึ่ง ความรู้หรือข้อคิดในเรื่องนั้นๆ สอง ข้อประทับใจ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของบุคคล สัตว์ สิ่งของ สิ่งแวดล้อม เหตุการณ์หรือเวลา สาม ข้อบกพร่องของตนเอง สี่ ที่มาของข้อบกพร่อง ห้า วิธีการแก้ไขข้อบกพร่อง ซึ่งสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เราจะเห็นความสอดคล้องเกี่ยวกับ ประเด็นที่สองกับประเด็นที่สามคือข้อประทับใจ อยากจะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับว่า เมื่อเราประทับใจในบุคคลใดๆแล้วก็ตามเนี่ย เราก็นำข้อประทับใจนั้นเนี่ย มาพิจารณาตัวเองว่า มีอะไรที่เราทำไม่ได้อย่างเขาบ้าง นั่นก็คือสิ่งที่จะเป็นข้อบกพร่องของตัวเราเอง และสิ่งที่สำคัญในการประชุมก็คือการกำหนดหัวข้อ หรือประเด็นที่จะใช้ในการประชุม ซึ่งสามารถกำหนดได้ หลายประเด็นดังนี้คือ หนึ่ง กิจวัตรประจำวันของ ธรรมทายาทเอง โดยเริ่มตั้งแต่ ตื่นเช้าจากการจำวัด การทำกิจวัตรกิจกรรมต่างๆในระหว่างวัน เช่น การบิณฑบาต การขบฉัน การติดต่อกับหมู่ญาติ การรับบุญประจำวัน ไปจนถึงการจำวัดในตอนค่ำ หรืออาจจะเป็นประเด็นที่สองก็คือจากหัวข้อธรรมะที่ได้เรียนในแต่ละวัน สาม ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการอบรม เพื่อให้ร่วมกันแก้ไขปัญหา ในวิธีการที่สร้างสรรค์ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในการประชุม ประจำวันก็คือ หนึ่ง เป็นการเพิ่มพูนสติปัญญาของธรรมทายาท เพราะแต่ละท่านมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน เมื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดกันก็จะครอบคลุมประเด็นต่างๆได้อย่างครบถ้วน ผลที่ได้คือทำให้คิดเป็นและคิดได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง ประการที่สอง ทำให้ เกิดความสามัคคีกันในกลุ่มธรรมทายาท เพราะได้มีโอกาสทำงานกันเป็นทีม สาม ทำให้เกิดความอดทนอดกลั้น ฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และประการสุดท้ายคือประการที่สี่ ฝึกการฟังและการจับประเด็น เมื่อเมื่อเกิดปัญหาต่างๆ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถ มองและสรุปปัญหา พร้อมทั้งหาวิธีการแก้ไขได้อย่างถูกต้อง สำหรับการดำเนินการประชุมจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญชมได้จากวิดีโอที่จะแสดงดังต่อไปนี้นะครับ
วันนี้เรามาประชุมกลุ่มในหัวข้อกิจวัตรประจำวันกันนะครับ เราจะประชุมกันเรื่องไหนดีครับ
เอาเรื่องตื่นเช้าและก็การมาตั้งแถวให้ตรงเวลาดีไหมครับ เพราะว่าสังเกตดูยังมีหลายรูปนะครับที่ยังมาตั้งแถวช้าไม่ตรงเวลาครับ
ตกลงเราประชุมเรื่องนี้กันดีไหมครับ ดีครับ จริงๆแล้วการตื่นแต่เช้ามีประโยชน์มากนะครับ ทุกคนเห็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตื่นแต่เช้าอากาศเย็นสบาย ปลอดโปร่ง เหมาะการเหมาะกับการนั่งธรรมะมากเลยนะครับ
แล้วทำให้อารมณ์แจ่มใสและนั่งสมาธิได้ง่าย และทำให้ใจหยุดนิ่งได้เร็วด้วยครับ
ใช่ครับ อย่างผมเนี่ยจะตื่นก่อนเวลาระฆังปลุกทุกครั้ง พอตื่นปุ๊บลุกปั๊บก็จะนั่งทันที ก็จะยังไม่ทำอะไร เพราะว่ากลัวจะไปรบกวนเพื่อนๆที่ยังนอนอยู่ ก็จะนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ สบายๆ เพราะว่าชอบบรรยากาศ เพราะว่ามันเงียบสงบดีครับ
พอนั่งสมาธิเสร็จแล้ว แผ่เมตตาทันที ก็จะทำให้อารมณ์ดี และมีความสุขไปได้ทั้งวันครับ
หลวงพ่อเคยให้โอวาทไว้ว่า ชีวิตนี้เป็นของน้อย ฉะนั้นการที่เราตื่นแต่เช้า จึงเป็นกำไรของชีวิต
การตื่นตอนเช้านอกจากจะมีผลต่อการนั่งสมาธิแล้ว ยังช่วยให้เรามีเวลาในการที่จะทำภารกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
และจะดีใหญ่เลยนะครับ ถ้าพอตื่นนอนปุ๊บเราดื่มน้ำทันทีประมาณหนึ่งลิตร จะทำให้สดชื่นขึ้น เพราะร่างกายของเรานั้นได้ขาดน้ำตลอดทั้งคืนนะครับ ซึ่งจะช่วยให้การนั่งสมาธิดีขึ้น และยังส่งผลให้ร่างกายของเรานี้ได้รับน้ำดีขึ้นด้วยครับ
ท่านกมลกันมีข้อประทับใจเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
พูดถึงตื่นตอนเช้าแล้ว ประทับใจหลวงพี่วรชโยมาก เพราะผมเห็นท่านตื่นแต่เช้า แล้วไปเข้าแถวรอก่อนเวลาทุกวันเลยครับ
นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติ เรามาดูกันสิครับว่าทำไมน้องๆถึงได้ตื่นสายกัน
ที่เห็นนะครับ เวลาเสียงระฆังดังขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่พระน้องในกลุ่มก็จะนอนต่อกันนะครับ ลุกไม่ขึ้นเพราะนอนดึกนะซึ่งเกิดจากการบริหารเวลากันไม่เป็นเลยนอนดึกกันนะครับ
เราควรแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีครับ
ก็ตอนก็ต้องให้เขาพยายามนะครับ ปรับตัวในการนอนให้ตรงต่อตรงเวลานะครับ ไม่คุยกับเพื่อนๆนะครับ เวลานอนนะก่อนนอนก็นั่งสมาธิก่อนนอนและแผ่เมตตาก็จะนอนหลับได้ดีขึ้นครับ
บางทีก็จะมีอีกประเภทหนึ่งครับ ตื่นขึ้นมาปุ๊บไม่ทำอะไร จัดของจัดจัดจัดอยู่นั่นนะจัดจนไปไม่ทัน เพราะฉะนั้นทางแก้ที่ดีคือให้ตัดของที่มีอยู่เยอะๆเนี่ยแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ออกให้หมด สละเข้าส่วนกลาง ให้เหลือแต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆ ให้เหลือน้อยจริงๆ แล้วก็จัดเวลาเตรียมของเตรียมอะไรเรียบร้อยก่อนจำวัด เช้าขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ไม่วุ่นวายในการจัดเตรียมของต่อไปครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นคือตื่นแล้วยังทำภารกิจไม่ทันเพื่อน ผมคิดว่า น่าจะเป็นคนที่ทำอะไรช้านะครับ ก็เลยน่าจะมีการจัดให้มีเพื่อนที่ทำอะไรเร็วๆไปคอยประกบแล้วก็คอยเตือน นะครับ แล้วก็ให้ ตื่นมาให้ก่อนเวลาสักหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้มีเวลาในการทำภารกิจมากขึ้น แล้วก็ ให้คอยสังเกตเพื่อนที่ทำอะไรเร็วๆ เราจะได้ ทำตามได้เร็วขึ้นนะครับ ลักษณะนี้
เช่นที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับ ก็มีที่ไปแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ส่งน้ำนะฮะแล้วก็มาเข้าแถวไม่ทัน ก็คิดว่าตัวเองมีเวลาเหลือเฟือเหลือเยอะแยะเลยทำให้มาเข้าแถวไม่ทันนะวิธีแก้ที่ดีผมคิดว่าควรจะให้น้องๆฝึกทัศนคติใหม่ให้เห็นแต่แก่ส่วนรวมแล้วก็ทำอะไรให้เป็นเวลาให้เหมาะสมครับ
อีกอย่างที่เห็นกันบ่อยนะครับก็คือเรื่องสุขภาพก็จะท้องผูกกันเยอะทำให้ไม่สามารถมาเข้าแถวได้ทัน ก็เนื่องจาก ไม่ฉันฉันอาหารที่มีกากน้อยหรือไม่ก็ดื่มน้ำน้อย ฉะนั้นเราก็ต้อง ฉันภัตตาหารฉันอาหารประเภทผักผลไม้ให้มากๆหรือไม่ก็ น้ำมะขามต้ม ในช่วงปานะตอนเย็น หรือไม่ก็ออกกำลังกายด้วยการเดิน หรือแล้วก็ทำจิตใจให้แจ่มใส โดยไม่มีความวิตกกังวลใดๆหรือไม่ถ้าถ้าจำเป็นก็ ควร ฉันยาระบายเป็น สิ่งสุดท้ายนะครับ
แต่ที่เห็นบ่อยๆก็คือจะห่มผ้ากันไม่ทันเพราะไม่มีการพับผ้า พร้อมห่มเตรียมเอาไว้ก่อนจำวัด เพราะฉะนั้นต้องเตือนให้มีการพับผ้า พร้อมห่มเอาไว้ให้พร้อม และต้องมีมนุษยมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จะได้มีเพื่อนคอยช่วยพับผ้าห่มผ้าให้ครับ
ทั้งหมดที่พูดมาเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ ที่ทำให้น้องๆตื่นสายและมาเข้าแถวไม่ทัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือให้เราช่วยกันสอดส่องดูแลคอยประคับประคองน้องๆและเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะครับ